งามนางเว้ย
บ่ถ่ายแม่ค้า <laughs> บ่ได้ถ่ายแม่ค้า เบิ่งแต่ม่วงครับ บ่ได้เบิ่งแม่ค้า
เว้ย อยากติดกล่องไปนำ นางบ่งาม นางยอง
<laughs> ว่าสิลงยูทูบบ่ได้ลง บ่แม่ค้าดอก มะม่วง ที่ลูกงามๆ ครับ มะม่วงเขียวเสวยบ่เนี่ย
ค่ะ เขียวเสวยค่ะ
ปลาพันธุ์เขียวเสวย เวลาหวานนี่แซ่บเลยนะ เวลาสุกแล้วแซ่บ
ล้างหน้าบักม่วงแหละแม่
เฮิมกะมัน สุกกะแซ่บพี่น้อง โอ้ย กล่องละ 20 บาทได้อย่างหลายเลย แม่นบ่จ้าน่ะ กล่องละ 20 บาทบ่
กล่องละ 20 บาทค่ะ
บ่ได้หลายกัน
อกล่องแก้วค่ะ เขียวเสวยค่ะ
อกล่องแก้วเขียวเสวย เอา ม่วงเขียวเสวยนี่งามพี่น้อง น่ากิน
แม่เฮามาขาย
น่ากิน น่ากิน น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย ตลาดคนเดินเขมราฐ ราคาถูกที่สุดพี่น้อง ใหม่สด วันเสาร์ที่ 27 ยามมื้อแลงกำลังอากาศลมๆ ลมเย็นๆ กำลังมาพี่น้อง แม่ค้าน้อยเด้อ แม่ค้าน้อย แม่ค้าน้อย โอ้ ซอยแม่เป็น รู้จักความทำมาหากินเนาะ เห็นเงินเป็นมีคุณค่า บาท 2 บาทมีคุณค่า บาท 2 บาทก็มีคุณค่า ถนนคนเดินนะครับ เป็นบักม่วงใหม่ๆ สดๆ จากต้น ปลูกเองขายเองเนาะครับผม ครับ สวัสดีครับ เบิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแน่ ยูทูบน้องใหม่เนาะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ